ก่อนอื่นพี่ปรายอยากจะบอกเลยหลายคนถามพี่ปรามาเยอะเลยอาหารอะไรบำรุงสมองพี่บางทีเราก็ลืมเนาะบางทีเราก็จำไรไม่ก็ได้เสริมความจำพี่ปรามีคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วแต่หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะคะเรากดถูกใจกดติดตามช่อง y o u t u เฮ p a ฟิชเพจเฮดิฟิชบาทิปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อเป็นกําลังใจพี่ปราที่จะสามารถผลิตสิ่งดีๆมาและไม่พลาดคลิปดีๆเรามาฟังกันเลยสมอง เป็นส่วนสําคัญของร่างกายที่ควรบำรุงดูแลอยู่เสมอพี่ปราบอกเลยเพราะเป็นส่วนที่จะส่งผลต่อการทํางานในด้านต่างๆของร่างกายอย่างเห็นได้ชัดการบารุงสมองการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์โดยเลือกสารอาหารประเภทต้านน้ำมูกสละเพื่อลดปัญหาน้ำมูลสละทาลายสมองและเลือกสารอาหารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเข้าสู่สมองพี่ปราบอกเลยว่ามีตัวอย่างอาหารที่มาให้ดูหนึ่ง แมกนีเซียมโพแทสเซียมและแคลเซียมอยากจะบอกเลยเป็นสารอาหารที่ส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทพบในผักใบเขียวและก็ผลไม้เช่นกล้วยหอมสับปะรดทางนี้การรับประทานผักผลไม้จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งจะช่วยชะลอการเสรื่อมของสมองและป้องกันไม่ให้สมองถูกทำลายจากอนุมูลอิสระคราวนี้เรามาดูต่อกันเลย แล้ววิตามินหลักมีวิตามินอะไรที่ช่วยทำให้สมองของเราดีขึ้นและเสริมความจำมีคำตอบสองวิตามิน B12 วิตามินชนิดนี้จะช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดแ,แดงให้สมบูรณ์และบำรุงเนื้อเยื่อประสาทพบได้แต่เฉพาะในเนื้อสัตว์ปลาสัตวิ๊กและผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆวิตามิน B1 บอกเลยว่าวิตามิน B1 เป็นตัวที่สามจะช่วยบำรุงสมองของเราให้แข็งแรงพบมากในทัวงาข้าวโพดหรืออาหารที่ปรุงจับเมล็ดข้าวเช่นขนมปังที่ทําจากแป้งไม่ขัดขาวหรือมีธัญพืชผสมรวมถึงในข้าวกล้องที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน 4. ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นไขมันดีที่มีความสําคัญในการสร้างเนื้อเยื่อหุ้มประสาทเยื่อบุผิว ของเนื้อเยื่อสมองโดยกรดไขมันมีความสําคัญต่อการสร้างเซลล์สมองเยื่อหุ้มประสาทสมองและการทํางานของร่างกายได้แก่กรดไขมันไม่อิ่มตัวที่เรารู้จักกันดีในานามที่เรียกว่าโอเมก้าสามหกและเก้าทางนี้ควรเรื่องรับประทานเฉพาะไขมันหรือน้ํามันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูงเช่นน้ํามันมะกอกน้ํามันรําข้าวเป็นต้นคราวนี้เรามาดูต่อกันเลยว่าเอ๊ะแล้วม,มันมีอะไรต่ออีก ก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกว่าการที่เราเลือกรับประทานอาหารที่ดีบำรุงสมองคือส่วนหนึ่งแต่แร่างกายเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็สมองของเราเขาก็จะมีการบำรุงรักษาดูแลสุขภาพของเราไม่เครียดเกินไปออกกําลังกายด้วยเดี๋ยวเรามาฟังอาหารที่บำรุงสมองและเพิ่มการจำของเราตอบมาฟังกันเลยข้อถัดมาข้อที่5ข้อ5วิตามิน B5 และวิตามิน B6 ช่วยในการถ่ายทอดสัญญ,ญาณประสาท เมื่อถูกกระตุ้นส่วนมากจะพบในเนื้อว,วัวสัตว์ปีกไข่ปลาธัญพืชรวมถึงนมสดและก็ผลไม้เป็นต้น 6. แมงกานีสแมงก์นีสเป็นเกลือแร่ที่ช่วยดูแลสุขภาพของสมองและระบบประสาทพบมากในอาหารทะเลโดยเฉพาะหอยนางรุมแต่อย่ารับประทานมากเกินไปเพราะมีปรมิมาณคอเลสเตอรอลและแบคทีเรียค่อนข้างสูงโดยเฉพาะเวลาที่เรารับประทานสด อันนี้สําคัญมากๆพี่ปลาถึงได้บอกว่าการรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สําคัญข้อ7วิตามิน C วิตามิน E และวิตามิน A วิตามิน3ตัวนี้สําคัญมากเลยใช่ค่ะเพราะเขามีบทบาทเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีช่วยปกป้องเยื่อสมองจากอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดสมองเสื่อมจรงช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้พบในผักผลไม้และถั่วจำนวนมาก ลหลายคนมีคําถามถามพี่ปราว่าพี่ปราคะพี่ปราคาการที่เราเลือกรับประทานอาหารต่างๆแล้วอาหารแต่และชนิดมันจะมีประโยชน์มันจะเป็นอะไรกับโรคระไม้เช่นบางคนเป็นโรคไตบางคนเป็นโรคข้อบางคนเป็นโรคเบาหวานบางคนมีไขมันในเลือดสูงแล้วอย่างนี้จะเลือกรับประทานอาหารอย่างไรพี่ปราบอกเลยถ้าเราเป็นโรคในระยะต่างๆเช่นเบาหวานที่ต้องคุมทั้งยาฉีดคุมทั้งยากิน หรือเป็นไขมันในเลือดสูงที่ต้องรับประทญญานยาสิ่งหนึ่งที่สําคัญมากคือควรปรึกษาแพทย์ผู้รักษาเพราะแพทย์จะให้คําแนะนําได้เป็นอย่างดีว่าอาหารไหนที่เราควรรับประทานอาหารไหนที่เราควรง,งดและสิ่งเหล่านี้จะต้องปฏิบัติโดยที่เคร่งครัดเพื่อให้สุขภาพของร่างกายของเราดีขึ้นเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่า อาหารที่บำรุงสมองเสริมความจำมีอะไรบ้างเราจะได้เลือกรับประทานได้อย่างถูกต้องข้อ8คาร์โบไฮเดตสมองต้องการคาร์โบไฮเดตในรูปน้ำตาลกลูโคสเพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำคัญควรเลือกรับประทานคาร์โบไฮเดตในรูปที่ไม่ขัดสีเพราะการรับประทานแป้งและน้ำตาลมากเกินไปอันนี้สำคัญนะคะพี่ปาย้ำเลยว่าการที่เรารับประทานแป้งมากเกินไป แป้งและน้ำตาลจะมีผลส่งให้สมองของเราเนี่ยทำงานได้ไม่กระฉับกระเฉงหรือที่เราเรียกว่าสมองเฉื่อยถึงตอนนี้พี่ปรามีตัวอย่างให้ฟังบางรายไขมันในเลือดสูงบางรายน้ำตาลในเลือดสูงเกิดจากการที่รับประทานอาหารแล้วไม่มีการควบคุมโดยเฉพาะในะรายที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงอย่างที่บอกแป้งและน้ำตาลที่มีมากเกินไปมันจะทําให้การทํางานสมองของเราเนี่ย ไม่ราบลื่นหรือติดขัดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานใครที่มีน้ําตาลในเลือดสูงต้องรักษาอย่างต่อนเนื่องและที่สําคัญควบคุมอาหารเพราะเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆถึงตอนนี้พี่ปราอยากจะบอกเลยว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้ปรึกษาแพทย์ผู้รักษาจะได้ผลดียอดเยี่ยมดูแลสุขภาพกันมากๆค่ะข้อถัดมาข้อเกรดฟอสฟิกกรดฟอสิกเป็นกรดที่จําเป็นต่อระบบการรับรูอ้อารมณ์ ความรู้สึกในสมองพบมากในกล้วยส้มมะนาวสตรอเบอรี่แคนตาลูปผักใบเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงหรือถั่วลันเตาและเป็นกรดที่สําคัญมากสําหรับผู้หญิงตั้งครรภ์เพราะจะช่วยในเรื่องการสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกจากแม่ไปสู่ลูกได้สิสารแคปไซซินเป็นสารที่มีอยู่ในเม็ดพริกช่วยทําให้เลือดไหลเวียนผ่านเส้นเลือดขนาดเล็กในสมองได้ดีควรรับประทานพริกสดมากกว่าพริกปน่น เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อลาอัลฟาท็อกซินแต่สำหรับนะคะผู้ที่มีปัญหาของกระเพาะอาหารควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญอย่าลืมสมองเป็นนัยวะที่สำคัญอาหารที่บำรุงสมองและประสาทช่วยส่งเสริมความจำให้เราดีขึ้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปราอยากให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง y o u ยูท t h เฮลท h ฟิชเพจ a l t h y ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆแล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อตรีมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุค,คุณภาพผูพ้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปรา เชื่อ er, พี่ปลานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง you Tube, YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปลานะคะ